ครับเรื่องถัดมาเป็นเกี่ยวกับเครื่องบินนะฮะประจำตำแหน่งของ ประธานาธิบดีสหรัฐที่เรียกว่า Air Force One นะครับก็คล้ายๆกับเราเนาะ เป็นเป็นภาษาที่ใช้ในการสื่อสารนะครับเป็นเป็นรหัสนะฮะ Air Force One บ้านเราก็มีอย่างเช่นมทหนึ่งนะฮะ <laughs> Air Force One ก็คือเครื่องบินประจำตำแหน่งของผู้นำประเทศซึ่งก็มีความหมายทางด้านการทหารการบริหารนะเรียกว่าเป็นทำเนียบลอยฟ้าแล้วก็นายทรัมป์เดินทางไปเยือนตะวันออกกลางก่อนเดินทางไปก็ได้ประกาศนะครับว่าจะได้รับเครื่องบินจากกาตาร์เป็นเครื่องบินหรูนะราคา สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐก็เป็น เครื่องบินที่ทำมาเพื่อราชวงศ์กาตาร์นะครับ ก็ บอกว่าจะได้รับมาฟรีๆนะครับใครไม่รับก็โง่แล้วนะครับก็ทำให้เกิดคำถามตามมาว่ารับได้หรือเอามาทำเป็น Air Force One มันจะได้ไหมมาจากต่างชาติแล้วมันความปลอดภัยระบบต่างๆมันจะ เป็นอย่างไรนะครับก็ถกเถียงกันไปแต่นายทรัมป์ก็ยังยืนกรานว่าไม่ได้มาให้ผมนะครับให้เป็นการ ก็มีลำดับขั้นตอนนะครับพอถูกแย้งเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็มีการชี้แจงมาเป็นขั้นเป็นตอนก็สรุปแล้วทางฝ่ายของทำเนียบขาว ก็บอกว่าจะเป็นการมอบให้กับ ทางกระทรวงกลาโหมนะครับทางกองทัพนะก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวนายโดนัลด์ทรัมป์ผู้คนก็ไปถามอีกพอพ้นตำแหน่งไปแล้วก็จะใช้ต่อใช่ไหมนะประมาณนี้ก็จะถือเป็นการรับของกำนัลที่มูลค่าสูงทีเดียวแล้วก็จะมีความผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติแต่จุลจุลก็รับมาแล้วนะครับแล้วก็ทางกาตาร์ก็ยืนกรานว่านี่เป็นเรื่องที่ปกติเวลามีความสัมพันธ์กันเราก็มอบของให้กันไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เป็นการการทำข้อตกลงนะฮะ ระหว่างรัฐกับรัฐนะฮะที่เป็นมิตรกันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรและปัจจุบันนี้ก็รับมาแล้วอย่างเป็นทางการนะครับทางทำเนียบขาวก็บอกว่าจะนำไปใช้นะฮะตั้งใจจะนำเครื่องบินลำนี้นะครับ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด แปด เนี่ยนะครับไป ใช้เป็น Air Force One นะครับก็ได้รับมาแล้วโดยที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เป็นตัวแทนในการดำเนินงานนะครับแต่ก็มีคนตั้งคำถามนะครับ ว่ามันจะถูกต้องหรือไม่นะครับในการรับของกำนัลแบบนี้คนที่เป็นตัวตั้งตัวตีคนหนึ่งก็คือนายคริสเมอร์ฟี่นะครับเป็นวุฒิวุฒิสมาชิกจากพรรคเดโมแครตพรรครัฐคอนเนคติคัตก็ประณามว่าเป็นเป็นเหมือนของกำนัลที่มาจากมาจากการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับ ก็ทำไมเดินทางไปเยือนตะวันออกกลางรอบนี้ก็เพราะว่าประเทศต่างๆที่เยือนไปเยือนสามประเทศนะครับซาอุดิอาระเบีย ยู เอ อี แล้วก็กาตาร์ต่างก็ให้ มอบให้ให้ทรัมป์ทั้งนั้นเลยนะครับใช้คำว่า มอบเงินให้เลยนะครับเครื่องบินก็มาจากกาตาร์แล้วก็เรื่องของการลงทุนในคริปโตนะของของของนายทรัมป์เองที่เรียกว่าเป็น scam ก็ว่าได้นะครับโจมตีขนาดนี้เลยแล้ว ตอบแทนอะไรก็คือล่ะก็คือเรื่องของความมั่นคงและถึงผลประโยชน์ของชาติเอาไปเอาไปแลกนะครับแล้วก็แรนพอลก็เป็นวุฒิสมาชิกคนหนึ่งจากพรรครีพับลิกันนะครับก็บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนอย่างชัดเจนแม้กระทั่งผู้เป็นแกนนำในพรรครีพับลิกันของนาย นายนายทรัมป์เองนะครับก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เบอร์ใหญ่อย่างไมค์เพนส์นะครับอดีตรองประธานาธิบดีของเขาเองนะฮะก็ยังบอกว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ ไม่สอดคล้องคือกระทบกับความมั่นคงของชาตินะครับความมั่นคงของชาติกาตาร์เนี่ยก็ มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับในเพนส์บอกว่าหนุนกลุ่มฮามาสนะครับแล้วก็หนุนกลุ่มอัลกออิดะห์ด้วยกาตาร์ ให้เงินให้ทุนกับการประท้วง นะหนุนฮามาสในสหรัฐเองด้วยนะครับตามมหาวิทยาลัยต่างๆในเพนส์บอกอย่างนั้นการที่จะนำเครื่องบินที่กาตาร์มาให้เนี่ยนะเอาไปเป็น Air Force One มันมันไม่มันไม่ตรงกับเรื่องของความมั่นคงของเราอย่างแน่นอนนะฮะก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่ต่อไปนะครับก็รับมาแล้วนะฮะปัญหาจะเป็นอะไรตามมาผมว่ายังมีเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นนอกจากเรื่องของการ การตำหนิติติงเนี่ยแหละการไม่ใช้จริงๆเนี่ยมันก็น่าจะยากอยู่นะครับแล้วก็ต้อง ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าคงจะต้องชำแหละเลยล่ะนะเครื่องบินหรูๆเนี่ย
คุณธนัท Air Force One มันมีมันมีเงื่อนไขในการเป็น Air Force One ด้วยนะ
โอ้มากมาย
มันต้องเป็นเหมือนทำเนียบลอยฟ้าใช่ไหม เหมือนตอนที่เอ่อจอร์จ
อืมใช่
ดับเบิลยู บุชจูเนียร์เนี่ยที่เกิดเหตุการณ์เอ่อ ไนน์ อีเลฟเว่น เนอะ
ครับ
ก็คือบินอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออเออต้องขึ้นไปก่อน
เออมันต้องเป็นทำเนียบได้เลยอ่ะ
อืม
แล้วก็ต้องกันกระสุนนู่นนี่อะไรสารพัด
ทั้งอุปกรณ์สื่อสาร
ป้องกันนิวเคลียร์ด้วยเอออุปกรณ์สื่อสารอีก
อ่า อุปกรณ์ความมั่นคงปลอดภัยเครื่องบินขนาดนั้นนะนะฮะจะซ่อน ดักฝังไว้สมมุตินะนะฮะโอ้โหมันจะค้นหายังไงนะค้นหายังไงมีเทคโนโลยีซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วจะทำให้มันปลอดภัยแล้วก็เข้าเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยก็คงจะต้องรื้อนู่นรื้อนี่
อือหือ ใช่
<laughs> อาจจะต้องใช้เงินอีกเยอะเลยเงินอีกเยอะเลยนะครับกว่าจะใช้ใช้ได้ก็มาทำมาใช้เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับว่าจะเป็นอย่างไรก็เป็นจุดหนึ่งที่นายทรัมป์กำลังถูกโจมตีในขณะเดียวกันก็มีเรื่องพ่วงด้วยเนาะเรื่อง
ใช่
Golden Dome คุณกนิกาเห็นไหมฮะ
อือหือ ค่ะยังไงคะ
ก็เป็นสิ่งที่ประกาศออกมานะครับนายทรัมป์ก็ดำริไว้ตั้งแต่ช่วงต้นของของตำแหน่งแล้วนะครับแล้วก็ขอรัฐสภาในการอนุมัติงบมาเป็นระบบป้องกันขีปนาวุธนะฮะโดมทองคำก็เป็นเหมือนกับเครือข่ายดาวเทียมนะครับที่ไว้สังเกตการตรวจจับความเคลื่อนไหวต่างๆแล้วก็สามารถยิงสกัดกั้นนะครับเป็นโครงการที่คล้ายๆกับสมัยโรนัลด์เรแกนเหมือนกันนะครับ Star Wars ช่วงนั้นก็มีความคิดจะทำคล้ายๆกันอย่างนี้แต่ว่าก็ทำไม่สำเร็จเพราะว่าเทคโนโลยียังไปไม่ถึงครั้งนี้นายทรัมป์บอกว่าจะใช้เงินประมาณ
อืม
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ตัวเลขจริงๆเขาประเมินกันไว้นู่นอาจจะถึงนู่นเลยครับ เป็นแปดแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่เป็นไทยโอ้โหไม่ ไม่อยากจะคิดอาจจะสามสิบล้านล้าน
ประมาณสัก สองสามปีงบประมาณแผ่นดินเราอ่ะ
เออโอ้ยมากกว่านั้นนะ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดล้านล้านดอลลาร์คุณกนิกา
โอ้โห
อืม
อือหือ
ก็เลยแต่เนี่ยผูกพันระยะยาวยี่สิบปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็นี่เป็นผลงานของนายทรัมป์ที่เขาก็พยายามชูออกมาแต่คนก็บอกว่ามันจะได้ผลหรือนะครับแล้วก็มันจำเป็นขนาดนั้นหรือแล้วก็อาจจะผิดกับกฎหมายระหว่างประเทศอย่างที่จีนเขาท้วงมานะครับว่ามีสนธิสัญญาฉบับหนึ่ง
ค่ะ
Outer Space Treaty ก็เป็นสนธิสัญญาว่าด้วยการใช้อวกาศอย่างสันติเนี่ยนะครับแต่คุณเอาจะเอาเรื่องของการทหารไปอยู่บนอวกาศแล้วก็ประเทศอื่นเขาจะมองยังไงล่ะนะจีนก็บอกว่าบอกตรงๆเลยเนี่ยมันจะละเมิดแล้วก็จะส่งทำให้ส่งเสริมการแข่งขันการ สะสมอาวุธกันต่อไปด้วยนะครับนี่ก็เป็น
ค่ะ
เรื่องที่ห้าของ News of the Week เช้าวันนี้ครับ